สวัสดีครับวิทย์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Fashion Tea Room นะฮะแถวเอกมัย วันนี้เราจะมาถ่าย Fashion เล็กๆสำหรับแนะนำตัวนางแบบคนใหม่ของ Teeveez Collection นะครับผมน้องไมค์นะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายงานกับวิทย์นะคะ ก็วันนี้มาที่ร้าน Poison Tea ค่ะ สวยมากร้านอยู่ที่เอกมัยนะคะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถมาที่ร้านได้เพราะที่ร้านเนี่ยแสงแล้วก็บรรยากาศดีมากแถมชายังอร่อยด้วย ขอโชว์นี่ชาอร่อยมาก ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมที่ Teeveez Collection ค่ะ ก็จะมีผลงานของไมค์นะคะ เป็นการถ่ายสไตล์ วินเทจสไตล์วินเทจง่ายๆนะคะ ของไมค์ครั้งนี้ค่ะ ครั้งแรก ที่ Teeveez Collection นะคะ ก็จะมี การถ่ายภาพหลายรูปแบบเป็นแนว Fashion นะคะ ก็ ช่างภาพแบบว่าสุดยอดมากเลยถ่ายได้สวยมาก ขอให้รูปสวยนะคะ